เปิดโลกกว้างสัมผัสประสบการณ์จริงที่หาไม่ได้จากในห้องเรียนกับ ท้าให้อ่าน The Reading Hero นี่คือโอกาสที่นักอ่านจากทางบ้านจะได้หยิบหนังสือ แล้วออกมาขุดคุยเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นรอบตัว พร้อมตอบคำถามเพื่อพิชิตขุมทรัพย์หนังสือให้กับเพื่อนๆที่มูลนิธิอะมีรุลมุอ์มินีน โค้งสุดท้ายกับเหล่าฮีโร่นักอ่าน พวกเขาจะใช้ความรู้สะสมขุมทรัพย์หนังสือจากเดิม เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท เพิ่มไปได้อีกเท่าไหร่ ไปร่วมลุ้น ร่วมเชียร์ และออกตะลุยโลกกว้างไปพร้อมๆกับพวกเขาเลยครับ
สวัสดีครับ นี่คือท้าให้อ่าน The Reading Hero นะครับ วันนี้พี่กบกำลังสนุกสนานอยู่บนเฟอร์นิเจอร์ไม้อันนี้นะฮะ น้องๆครับ ก่อนที่จะมาเป็นเฟอร์นิเจอร์สวยๆ แบบนี้นะฮะ ลวดลาย โอ้โห อลังการมากๆเลยนะครับ มันมีหลายขั้นตอน ซึ่งเราจะมาเรียนรู้กันครับ กับวันนี้เรื่องงานไม้ครับ รับรองสนุกแน่ เฮ้ยจ้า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 
ชวนละเลงความอาร์ต สร้างสรรค์ศิลปะจากแผ่นไม้ กับหนังสือ สนุกกับงานไม้ มือใหม่ก็ทำได้ ถ้าใครชื่นชอบความสวยงาม ความน่ารักที่สุดแสนจะอบอุ่นของเหล่าเครื่องไม้ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กอย่างจิ๊กซอว์ไม้ กล่องใส่ดินสอ หรือของชิ้นใหญ่อย่างเตียงนอนเล่นในสวน ก็ทำได้ง่ายๆ เพราะเขาบอกตั้งแต่การเลือกวัสดุ เครื่องมือที่ใช้ รวมไปถึงเทคนิคต่างๆ ที่ทำให้ชิ้นงานออกมาสวยงามและคงทน อ่านเล่มนี้แล้ว รับรองว่าจะอยากลงมือทำชิ้นงานไม้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอนครับ และคู่หูฮีโร่นักอ่านประจำวันนี้ คนแรกน้องพรีเมียร์ เขาตั้งใจอยากมาทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ชิ้นยักษ์กลับบ้านครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพรีเมียร์ ผมเคยเห็นคนเลื่อยไม้ ผมว่าไม่น่าใช่เรื่องยาก วันนี้ผมจะทำเตียงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยครับ
และน้องใบบุญ หนุ่มน้อยจอมพลัง
สวัสดีครับ ผมน้องใบบุญครับ วันนี้เนี่ยผมมีพลังมาเต็มที่ครับ จะยกโต๊ะเลื่อยไม้ หรือสร้างเก้าอี้ บอกผมมาเลยครับ
คนหนึ่งพลังล้นเหลือ อีกคนฝันอยากทำเตียงยักษ์ เห็นแบบนี้แล้ว เชื่อว่าการเรียนรู้งานไม้วันนี้ต้องสนุกอย่างแน่นอน เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ พูดถึงต้นไม้หนึ่งต้น มีด้วยกันหลายส่วนนะครับ แต่ละส่วนก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลย อย่างใบไม้บางชนิด ใช้มุงหลังคาได้ เช่นใบจาก กิ่งไม้ ถ้านำมาเหลาดีๆ ก็สามารถสานเป็นตะกร้าใส่ของได้ เปลือกไม้นำมาฝานเป็นเส้นตากให้แห้ง ใช้ทำเป็นเชือก หรือแปรรูปเป็นกระดาษ สุดท้ายลำต้น ส่วนที่แข็งแกร่งทนทานที่สุดส่วนนี้ เป็นได้ทั้งเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน ไปจนถึงทำโครงสร้างอาคารเลยทีเดียว เห็นแบบนี้ถ้าจะบอกว่าไม้เป็นหนึ่งในสุดยอดวัสดุจากธรรมชาติที่ให้ประโยชน์กับมนุษย์มหาศาลก็คงจะไม่ผิดนะครับและตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะครับที่เราจะมาแปลงร่างไม้ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งของเครื่องใช้สุดเก๋กับพี่จอร์จผู้เชี่ยวชาญด้านการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ครับ
อันนี้โทษฮะก่อนจะเริ่มงานไม้เนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรมาบ้างคะเนี่ย
ครับก่อนที่เราจะเอาไม้มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับให้ให้เรานึกตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะครับเราก็จะตัดไม้ออกมาพอตัดไม้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตัดไม้ออกมาเป็นแผ่นย่อยๆนะครับเราก็จะได้แผ่นแบบนี้ออกมานะครับแต่ว่าพอตัดเสร็จเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเอาทำเฟอร์นิเจอร์ได้เลยเพราะว่าไม้พวกนี้จะมีความชื้นอยู่นะครับเราก็ต้องไปอบแห้งให้ได้ความชื้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
อ๋อ อ๋อ
สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับพออบแห้งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยไม้จะคายความชื้นออกมา พอคายความชื้นออกมาเสร็จปุ๊บอ่ะไม้เขาก็จะไม่ตรงละ จะบิดนะครับจะโค้งจะโก่งจะงอก็แล้วแต่เราก็ต้องไปผ่านกระบวนการในการที่จะทำเฟอร์นิเจอร์เราก็จะมีทั้งหมด เจ็ดขั้นตอนในการที่จะทำนะครับก็คือไสรีดวัดตัดประกอบขัดแล้วก็เคลือบนะครับนะครับ
เจ็ดขั้นตอน
เจ็ดขั้นตอนใช่ครับ
ต่อไปคืออะไรฮะ
ขั้นตอนแรกที่เราทำเราพูดถึงตัวใสนะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์ที่เราเอาไปใสเพราะว่า ไม้เนี่ยเวลาเราอบเนี่ยมันจะคายความชื้นออกมา ทำให้ไม้เนี่ยมันบิดนะครับเวลาเรามาทำเฟอร์นิเจอร์เราก็ต้องทำให้มันตรงก่อนนะครับให้มันได้ระนาบก็คือให้มันตรงกันแบบนี้
ต่อไปเลยฮะ
พอเราใสเนี่ยเราได้ไม้ที่ได้ ความระนาบและ สิ่งที่เราต้องการก็คือว่าเราต้องการความหนาของไม้เนี่ย นะครับให้ได้ตามขนาด ที่เราออกแบบไว้เพราะนั้นเราก็จะไปเข้าเครื่องรีดไม้รีดไม้เนี่ย ก็จะทำให้ไม้ทั้งแผ่นเนี่ยมีความหนาที่เท่ากัน
รีดก็คือการเข้าเครื่องตัดไม้
ใช่ครับทำให้มัน
ให้หนา
หนาเท่ากันนะครับวัตถุประสงค์หลัก
อ่าครับ
แล้วหลังจากนั้นพอเราได้ความหนาที่ต้องการแล้วเราก็จะไปวัด นะครับวัดเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาไปตัด นะครับตัดเพื่อให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการพอได้ขนาดตามที่เราต้องการเราถึงจะเอาไปประกอบนะครับ พอประกอบเสร็จปุ๊บต้องทำไงต่อครับอ่าเราก็จะต้องเอาไป ขัดนะครับเพื่อให้ไม้มันเรียบนะครับเรียบเพื่อที่อะไรเพราะว่าเวลาไม้เนี่ยมันจะมีเสี้ยนไม้อยู่เยอะแยะไปหมดเลยเราก็ต้องขัดให้มันเรียบเรียบลื่นๆนะอ่าขัดเสร็จปุ๊บก็ต้องเอาไปเคลือบไม้เคลือบผิวไม้นะครับ
เอาละครับตอนนี้ก็เราก็พร้อมทำเลยสิฮะอยากอยากทำอะไรไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อยากทำเตียงสองชั้นครับ
เตียงอย่างเดียวไม่พอสองชั้นด้วย
สองชั้นด้วย
พี่จะทำอย่างนั้นเลยเหรอครับ
สงสัยต้องค้างที่นี่เป็นเดือนแล้วล่ะครับถ้าจะทำเตียงสองชั้น
ทำอะไรดีฮะ
ทำกล่องก็แล้วกันครับวันนี้
อ่างั้นวันนี้เรา
เอาพี่เดี๋ยวหยิบเลยอ่ะเห็นเห็นต่อหน้าหยิบเลยอ่ะจะทำกล่องเลยอ่ะ
ครับก็จริงๆแล้วมาทำกล่องน่าจะเหมาะกว่ากับเวลานะครับก็วันนี้เรามาทำกล่องไม้กันแล้วกัน
ทำยังไงฮะ ครับ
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 นะครับ
ครับ
ผม
โอเคสองขั้นตอนสุดท้ายที่เด็กๆจะได้ทำก็คือการขัด และการเคลือบซึ่งวันนี้เราจะเคลือบด้วยน้ำมัน
ขัด
วันนี้เด็กๆได้มีโอกาสมาสัมผัสและลงมือขัดขัดถูถูงานไม้ด้วยตัวเองกันเลย และนี่ก็คืองานไม้ที่แต่ละคนตั้งใจทำขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ สวยงามสุดๆ วัสดุประเภทไม้นั้นมีหลายชนิดนะครับ มีทั้งไม้จริง ไม้เทียม ไม้เนื้ออ่อน ไม้เนื้อแข็ง ซึ่งการจะเลือกไม้มาใช้ทำเป็นชิ้นงานต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไม้ไปทำอะไร เช่นถ้านำไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างที่พี่จอชทำ ก็อาจเลือกจากสีสัน รูปร่างของไม้ รวมไปถึงลวดลายที่อยู่บนไม้ เพื่อความสวยงาม แต่ถ้าจะนำไปทำเป็นโครงสร้างอาคารบ้านเรือน เช่น คานบ้าน เสาบ้านแบบนี้ สิ่งสำคัญก็คือ ต้องเลือกใช้ไม้ที่มีความแข็งแรงครับ เข้าสู่คำถามข้อแรก มูลค่าขุมทรัพย์หนังสือคนละ สองพัน บาท
ได้เวลากับคำถามข้อที่หนึ่ง สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้ ไม้นะฮะ นำไปทำประโยชน์ได้หลากหลาย หนึ่งในนั้นนะครับก็คือการนำมาทำเป็นโครงสร้างของบ้านเรือน สิ่งสำคัญคือต้องดูความแข็งแรงของไม้ครับกับคำถาม ความแข็งแรงของไม้สังเกตได้จากอะไร กอไก่ความยาวของไม้ยิ่งยาวยิ่งดี ขอไข่ สีของเนื้อไม้ฮะ ยิ่งเข้มยิ่งแข็งแรง หรือคอควาย ลายไม้ก็ดูลายของวงปีสิครับความยาวของไม้ ยิ่งยาวยิ่งดีใช่ไม่ใช่ฮะ
เขาน่าจะวัดแค่ความยาวนะครับ
อ๋ออ๋อ
มันน่าจะไม่เกี่ยวกับความแข็งแรงครับ
แล้วไม้ยาวๆไว้ทำอะไรอะฮะ ถ้าไม่เกี่ยวแข็งแรง
เอาไปสร้างอย่างอื่นนะครับ
เช่น
อย่างโต๊ะ
อ๋อไปทำโต๊ะมากกว่าถ้ามันยาวนักนะ
ครับ
คิดว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
พรีเมียร์ฮะ
ความยาวของไม้อะมันไม่เกี่ยวกับความแข็งแรงครับ ผมว่าไม้ยิ่งยาวมันน่าจะโอนเอ็นแบบง่ายมากเลยครับ โอกาสไม้ล้มยิ่งสูงขึ้นครับ
อ๋อ อ๋อมันจะล้มง่าย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเหมาะไปทำอะไรครับ
ไม้ที่ไม่ยาวมากก็เอาไปตัดแบบเอาอย่างเงี้ยครับ แบบโต๊ะที่เรานั่งอยู่
อ๋อทำเก้าอี้แบบนี้เลย
ใช่ครับ
ครับผม
นะเอาข้อนี้คิดว่า
ไม่น่าใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหไม่ใช่นะฮะมาที่ขอไข่นะครับสีของเนื้อไม้ยิ่งเข้มยิ่งแข็งแรง
ผมคิดว่าน่าจะถูกต้องนะครับ
อ่าเคยเห็นที่ไหนฮะสีของไม้ยิ่งเข้มยิ่งแข็งแรง
ที่บ้านตากับยายนะครับ
เออ
ที่เป็นบ้านไม้อะครับ
อืม
เห็นว่ามันสีเข้มทุกที พอเดินเข้าไปทุกทีมันก็ไม่ล้มครับ
คือออกสีอะไรฮะเข้มเข้ม
เข้มๆแบบน้ำตาลเข้มอะครับ
อ๋อน้ำตาลเข้มเพราะฉะนั้นคิดว่า สีของเนื้อไม้ยิ่งน้ำตาลเข้มยิ่ง
แข็งแรงทนทานครับ
แข็งแรงอ่าดูจากบ้านคุณตาคุณยายมาเลยนะฮะ พี่เมียฮะสีของเนื้อไม้ยิ่งเข้มยิ่งแข็งแรง
ผมว่าไม่ใช่ครับ
เออ
เคยไปเหยียบมาแล้วมันก็
เหยียบที่ไหนฮะ
ที่รีสอร์ท
อ่า
มันก็หนูเหยียบไปเหยียบมามันก็เริ่มเอียนเอียนลงลงลงเรื่อยๆครับบางครั้งหนูก็เคยตกครับ
มา เรายิ่งเดินมันยิ่งแอนลงแอนลงเหรอ
ใช่ครับ
ข้อนี้คิดว่า
ไม่น่าใช่
ไม่เกี่ยวเพราะเคยไปเดินมาแล้วมันยังแอนเลยนะ ลายไม้ที่วงปีนี้บอกความแข็งแรงของไม้ใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
เพราะอะไรฮะ
แค่บอกอายุอะครับ
อันนี้แค่บอกอายุ
ครับ
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมครับ
ก็ในต้นไม้แต่ละต้นมันจะมีวงปีไม่เหมือนกันนะ
เอาไม่เหมือนกันเหรอ
นิ้วโป้งของเราก็มีลายนิ้วที่ไม่เหมือนกันนะครับมันไม่ได้บอกถึงความแข็งแรงของต้นไม้
เออ อ๋อเพราะฉะนั้นข้อนี้คิดว่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะฮะพี่เมียฮะ
ไม่บอกครับ
เพราะว่า
มันบอกแค่ อายุครับมันไม่ได้บอกความแข็งแรงครับ
เออ
เหมือนย่าหนูครับพอ
เออ
พออายุเยอะก็ไม่แข็งแรงแล้วครับ
อ๋อคิดว่าข้อนี้
ผิดครับ
ไม่ไม่ใช่แล้วนะฮะเอาแล้วครับอ่ะแล้วไปข้อไหนอ่ะ
น่าจะเป็นขอไข่อะ
ครับเห็นด้วยครับ
จะจะตอบขอไข่เลยเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ากอไก่ก็ไม่ใช่ครับความยาวมันก็ มันก็ไม่ได้บ่งบอกว่า จะแข็งแรงครับเพราะบางทีมันใหญ่มันแล้วมันก็ตกง่ายครับ
เอายาวแล้วก็หักง่ายล้มง่ายอ่ะ
ใช่ครับ
ลายไม้อ่ะ
ลายไม้ก็น่าจะไม่ใช่ครับเพราะว่ามันบอกแค่อายุครับมันไม่ได้บอกความความแข็งแรงครับ
อ่า อ๋อ
มันเหลือขอไข่นี่แหละครับผมก็เอาขอไข่นั่นแหละครับ
สีของเนื้อไม้ยิ่งเข้มยิ่งดี
ใช่ครับ
ใบบุญแล้วครับ
ผมก็ว่าขอไข่เหมือนเดิม
พอเราข้อนี้อยู่แล้ว
ครับ
ตอบเลยนะฮะความแข็งแรงของไม้สังเกตได้จากอะไรนะครับใบบุญเลือกตอบข้อ
ขอไข่ครับสีของเนื้อไม้ครับ
และพี่เมียเลือกตอบข้อ
ขอไข่ครับสีของเนื้อไม้ครับ
ยิ่งเข้มยิ่งดีหมดเลยนะฮะ
ครับผม
ตอบเหมือนกันถ้าถูกต้องรับขุมทรัพย์หนังสือ สองพัน คูณ สอง เท่ากับ สี่พัน บาทแต่ถ้าผิดก็เป็นศูนย์
ผมอยากให้พี่กบเฉลยเร็วๆอะครับผมจะได้รู้ว่าผมตอบถูกหรือเปล่า
ตอนนี้มันตื่นเต้นมากเลยครับใจมันเต้นตุบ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 
ความแข็งแรงของไม้สังเกตได้จากอะไรนะครับคำตอบคือข้อ คอควายฮะ ลายไม้
เอ้า
การดูความแข็งแรงของไม้ในเบื้องต้นเราสามารถดูได้จากลายไม้นะครับซึ่งลายบนเนื้อไม้ที่มีลักษณะเป็นวงๆแบบนี้เราเรียกว่าวงปีครับ เกิดจากการเจริญเติบโตของต้นไม้ในสภาพอากาศที่แตกต่างกันในแต่ละปี ยิ่งจำนวนวงปีมากเท่าไหร่ อายุต้นไม้ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งช่วงฤดูแล้งน้ำน้อยเส้นวงปีจะมีสีเข้ม ช่วงฤดูฝนน้ำมากเส้นวงปีก็จะมีสีอ่อน พอหลายปีเข้าก็เกิดเป็นลวดลายขึ้นมา ส่วนไม้จะแข็งแรงหรือไม่นั้นเราต้องดูจากความถี่ของวงปี ยิ่งวงปีมีความถี่มากหรืออยู่อัดแน่นกันมากเท่าไหร่แสดงว่าเนื้อไม้มีความหนาแน่นแข็งแรงมากเท่านั้นนั่นเองครับ ข้อแรกยังไม่มีใครตอบถูกเพราะฉะนั้นยังไม่ได้ขุมทรัพย์หนังสือไปให้เพื่อนๆที่มูลนิธิอามิรุลมุมินีนนะครับแต่ไม่เป็นไรเราไปแก้ตัวกันต่อในข้อที่สองกันเลย ไม้เป็นวัสดุจากธรรมชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามแถมคงทนแข็งแรง ถ้าดูแลรักษาดีๆก็ใช้ได้นานหลายสิบปีเลยนะครับ แต่แม้ว่าจะทนทานแค่ไหนเฟอร์นิเจอร์หรือส่วนประกอบต่างๆที่ทำขึ้นจากไม้ก็อาจจะเกิดปัญหาในการใช้งานขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่นประตูไม้ เคยเห็นไหมครับวันนี้ประตูปิดได้อยู่ดีๆพอมาอีกวันประตูดันปิดยากซะอย่างนั้น บางครั้งถึงกับปิดไม่เข้าเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่ประตูไม้พองตัวนั่นเองครับ เข้าสู่คำถามข้อที่สองมูลค่าขุมทรัพย์หนังสือคนละ สามพัน บาท
ได้เวลากับคำถามข้อที่สอง สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้ คำถามในข้อนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรื่องใกล้ตัวโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีประตูซึ่งทำจากไม้ ปรากฏว่าบางวันประตูปิดยากเฉยเลยอะปิดไปกึกบึดเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแน่นอนฟังดีๆกับคำถาม สิ่งใดเป็นสาเหตุที่ทำให้ประตูไม้พอง จนปิดยากขึ้น กอไก่ เพราะแสงแดด ขอไข่เพราะความชื้น หรือขอควายเพราะปลวกกินเนื้อไม้ เพราะแสงแดดใช่ไม่ใช่ฮะไปบุญ
อืมไม่ใช่นะครับ ตอนผมเล่นเกมหรือเล่นโทรศัพท์หรือดูทีวีอะครับ
เออ
แสงแดดมันก็ส่องมาตลอดนะครับ
เออ
ถ้าแสงแดดมันโดนมันก็ไม่ผ่องนะครับ มันแค่ทำให้ประตูร้อนเฉยๆครับ
เพราะฉะนั้นข้อนี้เกี่ยวไหมแสงแดด
ไม่เกี่ยวครับ
ประตูร้อนเฉยๆ
ครับ
พี่เมียคิดว่าไงฮะแสงแดด
ไม่น่าใช่ครับ
เพราะว่ายังไงอะเคยเจอกับตัวยังไง
อยู่ที่บ้านครับในห้องครัวมันโดนแสงมันก็ปิดยากครับแต่ว่าขึ้นบนห้องของหนู
เออ
มันก็โดนแสงเหมือนกันครับ
มันจะยังไงฮะ
แล้วก็ปิดง่ายครับ
อ๋อข้างล่างห้องครัวปิดยาก ข้างบนห้องนอนปิดง่ายทั้งที่
มันโดนแดดเหมือนกันครับ
โดนแดดเหมือนกัน ก็เลยคิดว่า
ไม่น่าใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่มาที่ขอไข่ความชื้น
เป็นไปได้ครับ
เอาเคยเจอยังไงครับ
อ๋อผมไปเปิดใน YouTube มาครับมีคนคนนึงเขาบอกว่าถ้าไม้มันโดนเอ่อน้ำอะครับ ก็คือความชื้น มันจะทำให้ประตูมันพองครับ
อ๋อไปดูใน YouTube แล้วก็มาพูดอันนี้พอดี
ครับ ครับ
พี่เมียฮะความชื้นครับ
ก็น่าจะใช่ครับ
เราเคยเจอกับตัวยังไง
ผมไม่เคย
อืม
เอาน้ำไปไปโดนครับ แต่ผมเคยเอาน้ำไปโดนอันอื่นแล้วมันก็ ไม่บวมครับ
โอ้แล้วถ้าประตูไม้โดนความชื้นจะ
ไม่บวมครับ
ไม่บวม มาที่คอควายนะปลวกกินเนื้อไม้ไม้เลยพอง
ไม่ครับมันก็ ถ้ามันกินมันก็จะมีเศษขี้เลื่อยออกออกมาจากประตู หรือไม่ก็มีรูๆที่ปลวกนะเจาะนะครับ
เพราะฉะนั้นปลวกกินเนื้อไม้ทำให้ไม้พองไหม
ไม่ครับ
ไม่ไม่ทำให้ไม้พองนะฮะมาที่พรีเมียร์ปลวกกินเนื้อไม้จะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ประตูมันจะพังครับ
พังเพราะ
พังเพราะมันกินไม้ครับ
ปลวกกินแล้วพังเลย
ใช่ครับ
อืม งั้นสรุปว่า
ปลวกกินไม้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้มันพองครับ
เออ
มันแค่พังเฉยๆครับ
โอ้โหแค่พังเฉยๆโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะพรีเมียร์นะแสงแดดก็ไม่ใช่ความชื้นก็ไม่ใช่ปลวกกินไม้ก็ไม่ใช่นี่พรีเมียร์ไม่มีคำตอบเลยนะ ใบบุญจะตอบข้อไหน
ความชื้นครับ
เอาแล้วครับคุยกันก่อนไหม
เอาขอไข่ปะใน YouTube อะดูมาแล้วอ่ะเห็นว่าเขาบอกว่าเอาน้ำมาราดใส่ไม้แล้วก็พอง
อืมเราว่าน่าจะใช่นะเพราะแม่เราล้างล้างจานทุกวันเลย แล้วน้ำมันโดนด้วย แต่เราน่าจะไม่เห็นว่ามันพอง
โอเค
ตอบเลยไหม
ตอบเลยครับ
อันนี้ได้ได้ทางออกแล้วเหรอ อ้าวสิ่งใดเป็นสาเหตุที่ทำให้ประตูไม้พองจนปิดยากขึ้นนะครับใบบุญตอบข้อ
ขอไข่ครับ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือความชื้นครับ
และพี่เมียตอบข้อ
ขอไข่ครับ ความชื้น
ข้อแรกผิดไปแล้ว เนาะ ถ้าข้อนี้ถูกรับขุมทรัพย์หนังสือ สามพัน คูณสอง คือ หกพัน บาทแต่ถ้าผิดก็คือวันนี้มาเกอร์เลย ไม่ได้เล่นเพื่อให้ใครเลยอ่ะ
รุ่นกว่าข้อเมื่อกี้อีกไม่มั่นใจเลยครับ
และคำตอบครับสิ่งใดเป็นสาเหตุที่ทำให้ประตูไม้พองจนปิดยากขึ้นคำตอบคือข้อ ขอไข่ถูกต้อง
วัสดุประเภทไม้แม้จะถูกตัดออกจากต้นไม้แล้วแต่ด้านในยังคงมีท่อลำเลียงน้ำที่สามารถดูดและคายความชื้นได้อยู่นะครับ ซึ่งส่วนนี้เองทำให้มีการหดและขยายตัวตามสภาพอากาศ คือเมื่อมีความชื้นอย่างเช่นฝนตกหรืออากาศหนาว ไม้จะดูดความชื้นเข้าไปทำให้เนื้อไม้ขยายตัวจนพองหรือบิดเบี้ยวจนเกิดปัญหาประตูไม้เปิดปิดยาก วิธีป้องกันคือ การทาสีเคลือบผิวไม้ เพื่อไม่ให้ท่อลำเลียงน้ำที่เนื้อไม้สัมผัสกับอากาศ หรืออาจใช้กบใสไม้ ค่อยๆใสเนื้อไม้ส่วนที่พองออก เพื่อให้เปิดปิดได้ง่ายขึ้น ข้อนี้ตอบถูกไปสองคน รับขุมทรัพย์หนังสือ หกพัน บาท เมื่อรวมกับยอดเดิม ตอนนี้เหล่าฮีโร่นักอ่านสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปให้เพื่อนๆ ที่มูลนิธิอามิรุลมุมินีนได้แล้ว แปดหมื่น บาทครับ
การตะลุยโลกกว้างวันนี้ครับพี่เมียฮะ ได้อะไรฮะ
การทำกล่องครับ
อ๋อ
มันสนุกแล้วมันก็ได้ความรู้ด้วยครับ ว่ามันต้องทำยังไงครับ
เออ ก็คือทาน้ำมันจริงๆเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าใบบุญครับ
อ๋อชอบประตูพองครับ
ชอบเพราะอะไรฮะ
พอเจอประตูพองเหมือนที่พี่กบบอกนะครับผมก็จะรู้เลยว่าสาเหตุ มันมาจากความชื้นครับ
นี่ครับความรู้สนุกสนุกจากการที่เรามาตะลุยโลกกว้างกันนะครับครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับท้าให้อ่าน
ใช่ครับ
The Reading Hero ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย